ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือ2นะคะนี่เลยค่ะออฟโรดมี3ชุดนะคะหลักพันทุกชุดนะคะรอบนี้นะคะนี่ค่ะแม็กเวลนะคะหลักพันเท่านั้นนะคะ 7,900 นะคะแล้วก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะนี่เลยค่ะมีให้เลือกหลายแบบหลายลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะสเปคกว้าง 8.54 ลูกนะคะนี่ค่ะการยก SUV สีดำสีเทากันล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ถูกกว่ามือ2แน่นอนนะคะนี่ค่ะแม็กเวลออฟลึกนะคะงาน N5 นะคะนี่เลยค่ะมีให้เลือกหลายแบบหลายลายเลยนะคะนี่ค่ะ RE 30 7,900 6,900 เท่านั้นเลยนะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวขอเดินให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ RE 30 ยางปี 23 นะคะนี่ค่ะหลักพันเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะ CERE นะคะกว้าง 9.54 ลูกก็มีค่ะนี่ค่ะ D1 SR นะคะล้องานเลนโซ่นะคะหลักพันเท่านั้นเลยนะคะนี่เลยค่ะแม็กกว้าง 8.54 ลูกมือ2เราก็มีนะคะนี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะล้อใหม่ยางใหม่อยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อใหม่ล้อเปล่านะคะอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะล้อใหม่ล้อเปล่านะคะอยู่ที่ 9,500 บาทเป็นสเปคกว้าง 8.54 ลูกออฟ 35 ไม่ล้นแน่นอนนะคะแล้วก็มีก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะนี่ค่ะล้อใหม่ล้อเปล่าอยู่ที่ 9,500 บาทล้อใหม่ยางใหม่อยู่ที่ 14,900 บาทนะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะคะเป็นออฟโรดนะคะเพิ่งเข้ามานะคะนี่ค่ะชุดนี้นะคะแม็กหยดน้ำนะคะงานยาชินะคะขอบ 16 นะคะยางปี 21 ค่ะ265 70 16 นะคะเป็นล้องานยาชิล้องานไทยเลยนะคะนี่ค่ะดอกยางนะคะยางปี 21 นะคะชุดนี้นะคะหลักพันเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะแม็กหยดน้ำงานยาชินะคะยางปี 21 นะคะอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีหยดน้ำชุดนี้ค่ะยางปี 21 นะคะยางปี 21 ค่ะชุดนี้นะคะยางปี 21 265 756 นะคะเอาไปอยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะยางปี 21 นะคะ265 265 756 นะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นล้องานเลนโซ่นะคะยาง 265 70 16 นะคะเอาไปอยู่ที่ 9,500 บาทเป็นล้องานเลนโซ่เลยนะคะนี่เลยค่ะดอกยางนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กใบพัดนะคะยาง 265 60 18 ปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะแม็กใบพัดชุดนี้ค่ะ นะคะแม็กใบพัดนะคะคลิปเงินนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ค่ะ ยางปี 21 265 60 18 นะคะ ยางปี 21 เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะล้อเงาเงาๆนะคะ ยางปี 21 นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ มีแม็ก CE 28 ค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 255 50 18 คู่หน้าคู่หลัง 255 55 18 ปี 21 นะคะ แม็ก CE 28 นะคะ ล้อสวยๆ แบบนี้เลย ได้ยางปี 21 นะคะ เอาไป 7,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ 7,900 บาทนะคะ แม็ก CE 28 นะคะ ยางปี 21 นะคะ 255 50 18 255 55 18 นะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ยางปี 21 ชุดนี้เอาไป 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 นะคะ 255 50 18 ค่ะแม็กเวลนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 9,500 บาทค่ะนะคะ งาน JP นะคะ 9,500 บาทนะคะแม็กเวล นี่ค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวล N5 SE นะคะ ล้อเงากริบเลย ยาง 255 50 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ได้ล้อเวล N5 SE นะคะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 1,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านนี้นะคะแม็กเวลชุดนี้ค่ะ ยางปี 20 245 458 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ดอกยางแน่น ๆ เลย ชุดนี้เอาไป 8,900 บาท แม็กเวลออฟลึกนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเอาไป 8,900 บาทเอาไปเลยนะคะ 8,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ0นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 นะคะ ดอกยางแน่น ๆ เลย ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ0นะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 20 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะแม็ก TE 37ชุดนี้นะคะยาง 265 60 18นะคะชุดนี้เอาไปราคา 4,900 บาทล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งเลยนะคะราคานี้นะคะเอาไปใช้ได้เลยนะคะ 4,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะแม็ก TE 37นะคะ 4,900 บาทแม็ก RE 30ชุดนี้ค่ะออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ยางปี 20นะคะ275 40 18นะคะดอกยางแน่นๆเลยนะคะ RE 30ใส่รถ5รู114นะคะออฟลึกๆแบบนี้เลยค่ะนะคะสวยๆเลยนะคะชุดนี้เอาไปเพียง 6,900 บาทสุดคุ้มมากนะคะ นี่ค่ะดอกยาง สุดคุ้มมากนะคะชุดนี้นะคะเอาไปราคาเพียง 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทค่ะนะคะ Mac N5 RS นะคะล้องานหนุ่มเม้งยางปี 22 ค่ะนะคะใครหาล้อแท้เงาเงากิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยยางปี 22 2 4 5 4 5 18 คู่หลัง 315 3 315 35 18 นะคะนี่ค่ะออฟลึกๆเงาเงาแบบนี้เลยล้องานหนุ่มเม้งนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ นะคะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเอาไปนะคะแม็ก N5 งานเม้งใส่รถ5รู114ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ จะมาถ่ายชุดนี้ให้ชมนะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะหลังจากรอบที่แล้วเอาออฟลึกแบบนี้มานะคะลูกค้าแย่งกันมากเลยนะคะชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกค่ะ นี่นะคะยางนะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ แม็กเวลออฟลึกออฟกระมังแบบนี้เลยค่ะ นะคะออฟลึกมากนะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกออฟกระมังนะคะออฟลึกมากแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะนี่เลยนะคะ แม็กเวลออฟลึกออฟกระมังค่ะนะคะ นี่เลยค่ะดอกยางนะคะยาง265 40 18คู่หลัง295 35 18นะคะ เอาไปจะเปิดหมื่นกว่าจัดให้ลูกค้าเอาไปเพียง 9,900 บาทค่ะ ออฟลึกนะคะนี่ค่ะนานๆทีเข้านะคะเอาไป 9,900 บาทค่ะยางแบบนี้เลยดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเอาไปเพียง 9,900 บาทค่ะออฟลึกนะคะด้านนี้นะคะจะเป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะมาจัดให้ลูกค้าเลยนะคะชุดนี้แม็กก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0ยางออกแนวออฟโรดสายลุยนิดๆนะคะ เป็นสีดำหยอดแดงนะคะชุดนี้นะคะยางปี 20 นะคะ นี่ค่ะออกแนวลุยๆนิดๆนะคะก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เอาไปราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ 12,900 บาทค่ะได้ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เลยนะคะชุดนี้นะคะเป็นสีเทากันนะคะยาง ยาง 265 60 18 ปี 21 นะคะ นี่เลยค่ะ สีเทากันนะคะ นี่ค่ะ ยางปี 21 จัดไปราคาเท่ากันเอาไปเลย 12,900 บาทนะคะ 12,900 บาทค่ะ การยก SUV เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปี 21 นะคะ จัดไปราคาเพียง 12,900 บาท ชุดนี้ Mac TC 005 ค่ะนะคะ กว้าง 8.54 ลูกยางปี 22 ได้เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์ปี 22 เลย จัดไปราคาเพียง 19,000 บาท ย้ำว่าเป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์ปี 22 นะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ใส่รถ 5 รู 114 ค่ะ 19,000 บาท ราคานี้ยางสวยแบบนี้จัดให้แค่ชุดเดียวเท่านั้นเลยนะ ยางปี 22 นะคะ ราคานี้จัดให้แค่ชุดเดียวเลยนะคะ ลูกค้าจะมาถามหาราคานี้ไม่มีแล้วนะคะ จัดให้ชุดเดียวเลย ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี Mac SNR กว้าง 8.54 ลูกค่ะ ชุดนี้เอาไป 11,900 บาท สเปคกว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ นี่ค่ะ เอาไปราคาเพียง 11,900 บาทค่ะ แล้วก็มี Mac TC 005 ค่ะนะคะ ใส่รถใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ออฟ35 นะคะ ชุดนี้เป็นยางปี 21 ค่ะ ใครหายางดอกสวยๆ แน่นๆ สภาพคือเหมือนเบิกยางใหม่นะคะ ชุดนี้เลย ราคาย่อมเยาเท่านั้นนะคะ 13,900 บาทค่ะ ได้ยางปี 21 ดอกแน่นๆ นะคะ Mac TC 005 นะคะ 13,900 บาทค่ะ TE 37นะคะ สีดำหยอดแดง ชุดนี้เอาไป 7,900 บาทค่ะ นานๆทีเข้านะคะ สีดำหยอดแดง ยางปี 20 นะคะ 255 50 18 7,900 บาท TE สีน้ำตาลหยอดแดง ยางปี 20 255 50 18 ชุดนี้ก็อยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ Maxwell N5 นะคะ SE นะคะล้องานหนุ่มเม้งนะคะ เอาไป 9,500 บาท ล้อเงาๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มี Maxwell N5 RS นะคะล้องานหนุ่มเม้งเหมือนกันยางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ 19,000 บาทค่ะ เวลชุดนี้เอาไป 8,900 บาทค่ะแม็กเวลนะคะยางดันลอบใช้กันยาวๆเลยปี 20 นะคะ เอาไป 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ Mac RE 30 นะคะยางปี 23 นะคะ เอาไปหลักพันค่ะ 9,900 บาทเอาไปเลยนะคะ ยางปี 23 นะคะ สภาพคือเหมือนเบิกใหม่นะคะล้อกริบเลย 9,900 บาทค่ะ ยางหน้า 245 458 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ 9,900 บาท แม็ก D1 SR เป็นล้องานเลนโซ่ค่ะนะคะ ยางปี 21 เลย 255 50 18 นะคะ ได้ล้อแท้นะคะ ล้องานเลนโซ่ ล้อเงาเงาๆเลย เอาไปหลักพันค่ะ 9,500 บาทนะคะ นี่ค่ะ 9,500 บาทค่ะ นะคะ แม็ก CE 28 ชุดนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปราคา 8,900 บาท CE 28 รถ 5 รู ยาง 255 50 18 นะคะ ปี 20 ดอกแน่น ๆ เลย ล้อสวยกิฟเอาไป 9,500 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ชุดนี้จัดไปเอาไป 6,900 บาท Mac RE 30 นะคะ นี่ค่ะ ยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ เอาไป 6,900 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้อีกค่ะ TE 37 หยอดแดงนะคะ ยางปี 22 นะคะ ยางปี 22 ดอกแน่น ๆ เลยค่ะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac RE 30 ชุดนี้นะคะ กว้าง 9.54 ลูกนะคะ กว้าง 9.54 ลูกนะคะ สเปคใส่แล้วล้อเท่ากันนะคะ กว้าง 9.54 วง ยางเทพๆเลย ยาง 265 40 18 4 เส้นนะคะ รถตัวเตี้ยใส่แล้วสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ กว้าง 9.54 ลูกนะคะ เอาไปเพียง 7,900 บาท ยางปี 21 นะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ TE 37 ชุดนี้นะคะ ใส่รถตัวเตี้ยนะคะ อยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีด้านนี้นะคะ สเปคกว้าง 8.54 ลูก RE 30 ยางปี 21 นะคะ กว้าง 8.54 วงมือ 2 นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นค่ะ เอาไป 9,500 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลขอบทองยางปี 20 ค่ะ ชุดนี้เอาไปอยู่ที่ 1,900 บาท TE 375 รูชุดนี้นะคะ เอาไป 5,900 บาทค่ะ แล้วก็มีแม็ก e band กว้าง 8.54 ลูกนะคะ เป็นมือ 2 นะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.5 ออฟ 35 นะคะ ชุดนี้รถตู้ก็ใส่ได้นะคะ รถกระบะก็ใส่ได้ไม่ล้นนะคะ เอาไป 8,900 บาทค่ะนะคะด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ RE 30 ชุดนี้เอาไป 7,900 บาท ก้านยก SUV ยางปี 21 ชุดนี้นะคะ เอาไป 7,900 บาทค่ะนะใครสนใจนะคะ ยางใหม่เราก็มีนะคะ ยางใหม่นะคะ เราอยู่ที่ 6,900 บาท ยางใหม่ปี 24 นะคะ ยาง 245 458 คู่หลัง 275 40 18 เอาไป 6,900 บาท ยางใหม่ปี 24 เลยนะคะ 6,900 บาทนะคะ มีหลายไซส์นะคะ 255 50 เราก็มีนะคะ 255 50 ค่ะซูแม็กนะคะ ของเราปี 24 นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาท 255 50 นะคะ หรือว่ายาง 245 4 58 4เส้นเราก็มีนะคะ อยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0951199659 นะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกนะคะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ